การเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์น้ำมันไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐนโยบายส่งเสริมจากบริษัทผลิตรถยนต์ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน และการยอมรับของผู้บริโภคโดยมีแนวโน้ม และปัจจัยดังนี้ นโยบายและการสนับสนุนจากภาครัฐ รัฐบาลไทยมีนโยบาย และมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเช่นการลดภาษี การสนับสนุนการตั้งสถานีชาร์จ และการให้สิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า โครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนา และขยายสถานีชาร์จไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญ การมีสถานีชาร์จที่เพียงพอ และกระจายทั่วประเทศจะช่วยให้ผู้บริโภคมั่นใจ และสะดวกในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า ความพร้อมของผู้ผลิตรถยนต์ บริษัทผลิตรถยนต์หลายรายเริ่มหันมาผลิต และจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ในตลาดไทยมากขึ้นรวมถึงการนำเข้า และจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากต่างประเทศ การยอมรับของผู้บริโภค ความรู้ และความเข้าใจของผู้บริโภคเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงประสบการณ์การใช้งานที่ดี จะส่งผลให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจ และตัดสินใจหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น การคาดการณ์ในอนาคต การประเมินว่าเมื่อไรรถยนต์ไฟฟ้าจะมาแทนรถยนต์น้ำมันในประเทศไทยยอได้อาย่างสมบูรณ์เป็นเรื่องงอที่ซับซ้อนนอ และขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการอย่างไรก็ตามจากแนวโน้มการพัฒนาที่เห็นได้ในปัจจุบันคาดว่า ภายใน 10-20 ปีข้างหน้ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีบทบาทมากขึ้นในตลาดรถยนต์ไทย และอาจมาแทนที่รถยนต์น้ำมันได้ในระดับหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้จะขึ้นอยู่กับความสำเร็จของนโยบาย และมาตรการต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในวงกว้าง